สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม เพื่อที่จะหาจุดเข้าออกออเดอร์และแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับ อย่างปลอดภัยที่สุด เนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame week นะครับ time frame week สิ่งที่เราเห็นใน time frame week คือ time frame week ได้มีการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell แล้วเห็นไหมครับ แค่ยังไม่สมบูรณ์และแข็งแรงดี แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งที่มันมาชน 4,200 แล้วทำลาย 4,200 ได้ แต่มันได้กดตัวลงมาชน 4,100 ต่อ แต่ไม่สามารถที่จะทำลายได้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันมาชนแล้วมันควรที่จะทำลายด้วย มันจะดีกว่า นะครับ แต่ในเมื่อมันชนแล้วมันไม่ทำลาย มันดึงไส้กลับไปปิดอยู่เหนือ 4,100 แต่สิ่งที่มันทำคือมันได้ปิดอยู่ใกล้ๆ 4,100 แปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะกดตัวลงมาชนอีกรอบแล้วก็ทุบในที่สุด แต่เปิดแท่งใหม่มาอาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้สำหรับ time frame week อาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ดึงไส้กลับแล้วค่อยกดตัวลงมา เพื่อที่มาสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy อยู่ต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า แล้วก็คือ ถ้ามันจะชนถูกไหมครับมันอาจจะยกตัวขึ้นทำไส้แล้ววิ่งมาหาไส้ล่าง แปลว่าถ้าการที่มันวิ่งมาหาไส้ล่าง มันก็อาจจะวิ่งมา แล้วกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้ ก็คืออย่างน้อยสุดก็คือมีสิทธิ์ที่จะลงมาถึงตรงนี้ เพื่อที่จะมาสร้าง price action การกลับตัวตรงนี้ก็ได้ หรือเพื่อที่จะมาทำลายตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ยกตัวขึ้นเคลียร์ แล้วค่อยลงต่อ หรือไม่ก็ สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy กดตัวลงเคลียร์ถูกไหมครับ แล้วก็ขึ้นต่อเป็นไปได้ทั้งคู่ ซึ่งอันนั้นเราจะมาแกะใน time frame เล็กกันว่ามันจะไปทำตอนไหน สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นหรือ เปิดแท่งใหม่มาเหมือนจะสร้าง price action ฝั่ง buy แต่แค่ยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วก็ทุบต่อก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ทั้งคู่ที่มันจะทำเนาะ หรืออย่างที่มันอาจจะทำสำหรับ time frame week ก็คือ อาจจะทำแบบนี้ เปิดแท่งใหม่มา กดตัวลงล่อ buy ใช่ไหมที่ 4,100 ล่อ buy ผ่านไส้ถูกไหมครับทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับไม่ถึงรับนี้ หรืออาจจะกดตัวลงมาชนรับนี้ ชนรับนี้ผ่านไส้นี้ แต่ไม่ถึงรับ ไม่ถึงรับแล้วก็ไม่ถึงไส้ จากนั้นก็จะดึงไส้กลับทันที แล้วยกตัวขึ้นไปเป็นแท่งเขียว แล้วอาจจะปิดแท่งเขียวแบบนี้ก็ได้ หรือปิดเหนืออยู่เหนือต้านก็ได้ ถ้าปิดอยู่เหนือต้านแล้วทำลายต้านได้จะยิ่งดี ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดอย่างน้อยสุดคือยกตัวขึ้นไปเป็นแท่งเขียว แล้วปิดเป็นแท่งเขียวได้ถูกไหมครับ แล้วอาทิตย์หน้าอาจจะกดตัวลงมา ทำไส้ถูกไหมแต่ไม่ชนรับเพราะตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับถูกไหมครับ อาทิตย์หน้าก็อาจจะกดตัวลงมาทำไส้ แล้วก็เบรกไปที่สุด อันนี้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมเวลาเราดูหลายมิตินะครับมันเป็นไปได้ทั้งหลายๆอย่างเราดูหลายมิติเราจะได้รู้ว่า ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยเราจะเล่นตรงไหนเราจะเล่น buy ตรงนี้หรือเปล่าเล่นตรงไหนถูกไหม หรือถ้ามันยกตัวขึ้นทำไส้ก่อนเราก็จะ sell ก่อนหรือเปล่าก่อนที่มันจะชนต้านแล้วถ้ามันดึงไส้กลับกดตัวลงโอเคไหม sell เราก็กำไร นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ time frame week ก็ดูประมาณนี้ไปก่อน เนาะ ส่วนใน time frame day ล่ะครับ time frame day เนาะจริงแล้วมันก็เหมือนได้สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy แล้วใช่ไหมกดตัวลงเคลียร์แล้วแต่พูดตรงๆ price action การกลับตัวฝั่ง buy อันนี้ดูไม่ค่อยจะสวยไม่ค่อยจะแข็งแรง แต่จริงๆแล้วผมจะไม่ใช้คำนี้เนาะผมจะใช้คำว่า price action การกลับตัวฝั่ง buy จริงๆแล้วควรที่จะกดตัวลงมาสร้างอยู่ต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าแต่ถ้ามันจะสร้างอยู่ที่ตรงนี้แล้วยกตัวขึ้นไปได้เรื่อยๆอันนี้ ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะมันก็เป็นอย่างนั้นได้ แต่ทีนี้สิ่งที่มันอาจจะทำคือมันจะทำแบบนี้ ใน time frame day นะครับ time frame day มันมีสิทธิ์ที่จะเปิดแท่งใหม่มา ถูกไหม ยกตัวขึ้นชนต้านชนต้านชนไส้ชนต้านชนไส้ไล่ล่อ sell ใช่ไหมครับ จากนั้นล่อ sell เสร็จก็ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ถึงไส้แต่ไม่ถึงอีกต้าน ก็เบรกไปอย่างนี้ เห็นไหมชนไส้แต่ไม่ถึงอีกต้าน จากนั้นก็ดึงไส้กลับหรือไม่ก็เปิดแท่งใหม่มาแล้วก็ทุบลงมาในที่สุดก็เป็นไปได้ เห็นไหมอาจจะทุบลงมาแบบนี้ แบบนี้แล้วก็กดตัวลง เพื่อที่จะทำอะไรครับเพื่อที่จะกดตัวลงมาสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy อยู่ข้างล่างเพราะอย่างน้อยสุดถ้ามันจะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy มันต้องสร้างต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าอันนี้จะดีที่สุดแต่ถ้ามันจะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ถ้ามันไม่สร้างต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าอย่างน้อยสุดมันต้องสร้างอยู่แถวๆนี้เป็นอย่างต่ำอยู่แถวๆนี้ แล้วทำแบบนี้ ถูกไหมครับแล้วก็ยกตัวขึ้นก็ได้กดตัวลงเคลียร์แล้วก็ยกตัวขึ้น หรือกดตัวลงมา ถูกไหมครับทำลายแนวรับทำลายไส้กดตัวลงมาไม่สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วกดตัวลงเลยเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้แล้วจากนั้นกดตัวลงมาเลย เพื่อที่จะมาสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy อยู่แถวๆนี้อีกทีหนึ่งก็คือตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นโซนแนวรับสำคัญคืออะไรครับแนวรับ week แล้วก็ day ในตัวด้วยตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งลงมาหาแถวๆนี้แหละ โดยการที่เห็นไหมครับชนรับ ผ่านรับผ่านไส้เห็นไหมชนรับชนรับ ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับก็คือรับ week และ day รับสำคัญทับซ้อนกันจากนั้นก็สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้ ถูกไหมครับ สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ย่อลงมาก่อนยังไม่ได้ชนต้าน ยกตัวขึ้นชนต้านไว้ทำลายต้านแล้ว เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาไม่ถึงรับ เราก็จะ buy เพื่อคาดหวังให้มันทำอะไรครับ ให้มันยกตัวขึ้นไปชนต้านถัดไป ถ้ามันทำลายต้านถัดไปได้ทำ high ได้ แต่ไม่ถึงอีกต้าน เราก็ปิดเก็บกำไรก่อน ย่อลงมาใหม่ เราก็ buy ยกตัวขึ้นทำลายอีกต้าน เราก็ ปิดเก็บกำไรก็แค่นั้น อันนี้คือสิ่งที่เราจะดู อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้า day มันจะทำโดยการที่มันจะทุบลงมาต่อเพื่อสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy เพราะฉะนั้นถ้าจะ buy ตอนที่มันทุบในแท่งใหม่เนี่ยระวังดีๆนะครับ อย่าไป buy จนตัวเองต้องล้างพอร์ต เพราะว่าถ้ามันทุบจริง ๆ ถ้า day มันจะทุบมันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาหาใกล้กับ3,900 กว่า เพราะฉะนั้นคิดไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยตอนเนี้ย44108 มันมีสิทธิ์ที่จะทุบอีกประมาณสัก 15,000 จุดเป็นอย่างต่ำถ้ามันจะทุบ เพราะฉะนั้นระวัง แต่ถ้ามันจะกลับขึ้นไปถูกไหมครับ ถ้ามันจะทุบเนี่ยเห็นไหมย่อมาเรา buy ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ต้องปิด ถ้าเราคิดว่า เราจะไม่ถือนาน ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ต้องปิด ถ้าย่อลงมาเรา buy แล้ว มีการจังหวะที่มันยกตัวขึ้นเคลียร์เราก็ต้องปิด ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะไปทำลายต้านไหม แต่สุดท้ายแล้วมันจะต้องมีสักแท่งหนึ่งที่มันจะต้องกลับตัวถูกไหมครับ คุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะไปกัดฟันถือที่แท่งไหน ถ้าคุณกัดฟันถือที่แท่งนี้สุดท้ายคุณโดนลากคุณก็ต้องยอมกัดฟันที่จะรอ ที่จะ buy แท่งสุดท้ายเนี่ยที่มันลงไปแล้วสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ยกกดตัวลงไม่ถึงรับ คุณก็จะ buy ถ้ามันยกตัวขึ้นไล่ชนต้าน ไม้คุณก็จะเริ่มปลอดภัยไปเรื่อยๆถูกไหมครับ เพราะอันนี้สร้างแนวต้านแล้วถ้ามันยกตัวขึ้นทำลายต้านปุ๊บย่อลงมาใหม่ คุณก็ buy ใหม่ได้ ถูกไหมครับแล้วสุดท้ายแล้วมันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วคุณก็ปิด ย่อลงมาใหม่ ถ้ามันทำลายต้านได้คุณก็ buy ใหม่ แล้วก็ให้มันยกตัวขึ้นไปใหม่นี่คือสิ่งที่เราจะเล่นประมาณนี้สำหรับ time frame day แต่อย่างที่ time frame day มีสิทธิ์ที่จะทำถูกไหมครับคือ time frame day อาจจะยกตัวขึ้นจากตรงนี้เลย อาจจะยกตัวขึ้นจากตรงนี้เลย ยกตัวขึ้นเนี่ยกดตัวลงทำไส้แล้วยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วเบรกแล้วตรงนี้คือกลายเป็นจุดกลับตัวของ time frame day แล้วขึ้นไปได้เรื่อยๆ แต่ผมไม่อยากจะให้ปักใจเชื่อว่าตรงนี้คือจุดกลับตัว จนกว่ามันอย่างน้อยสุดเนี่ย แท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำลายต้านทำลายไส้ แล้วเราค่อยว่ากันว่าเราจะเล่นดีไหม แต่จริงๆแล้ว จุดกลับตัวแบบนี้ผมจะมองว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ อยากได้จุดกลับตัวแบบนี้อย่างน้อย อย่างน้อยที่สุด เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเห็นไหมครับ เราต้องดูหลายๆ time frame ประกอบเพื่อที่จะดูว่าอันไหนเล่นแล้วมันปลอดภัยกับเรามากกว่า ไม่ใช่แบบว่าตรงไหนก็เล่นได้ตรงไหนก็เข้าก็ออกได้ไม่นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมั่นใจก่อนก่อนที่เราจะเล่น อย่างน้อยสุดเราเห็นแล้วว่า price action การกลับตัวฝั่ง buy ใน time frame day ดูไม่ค่อยสวย เราอาจจะไม่เล่นตรงนี้ก็ได้ เราจะรอให้มันบินขึ้นไปก่อนเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วเรา sell สักไม้หนึ่งก็ได้ สุดท้ายถ้าเรา sell แล้วที่ประมาณสัก 4186 4187 สุดท้ายแล้วถ้ามันยกตัวขึ้นไปชนต้าน 4,200 โอเค เราก็เสียแล้วหนึ่งไม้แต่ ที่แน่ๆไม่ใช่แค่เสียนะ ไม้เนี่ยโดนลากแล้วโดนลากไกลถ้ามันจะยกตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ sell จริงๆ เราควร sell ที่ตรงไหน เราควร sell ที่ไส้นี้ เพื่ออะไรครับ เวลากราฟมันจะเบรกมันจะเบรกยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน ก็จะมีต้านอยู่แถวๆนี้ แล้วเรา sell ถูกไหมครับ แล้วจากจังหวะนั้นเรา sell เสร็จปุ๊บถ้ามันดึงไส้กลับ ไม่ทำลายต้าน ไม้ sell เราก็จะปลอดภัย แต่ท้ายที่สุดแล้ว ถ้ามันไม่ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ แต่มันก็ยังทำลายต้านได้ ไม้ sell เราจะเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะว่ามันทำลายต้านมันก็พร้อมที่จะไปต่อเรื่อยๆ ยิ่งถ้ามัน sideway ไปเนี่ยมันชัดเจนมาก เราก็ไม่ควรที่จะสวน sell มัน sideway ลงเราก็ไม่ควรที่จะสวน buy มัน sideway ขึ้นเราก็ไม่ควรที่จะสวน sell เพราะฉะนั้นเราเล่นในจังหวะที่กราฟมันมีการบินหรือทุบอันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ เนาะ time frame day ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดผมจะ buy นะเอาจริงแล้วผมจะดัก buy ที่ตรงไหน ผมจะรอดัก buy ที่ไส้นี้ก่อน เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าถ้ามันกดตัวลงมาเคลียร์หนึ่งไส้ชนรับใช่ไหมล่อ buy ปุ๊บมันก็อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงไส้นี้ไม่ถึงรับนี้ กดตัวลงมาเคลียร์เสร็จปุ๊บก็อาจจะสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy แถวๆนี้ก็ได้ใน time frame day อันนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอานะครับ ว่าเราจะ buy ตรงไหน แต่นี่อาจจะเป็น buy ที่ดักได้หนึ่งไม้ เพราะว่า มันคาดหวังได้ระดับหนึ่งเพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมาชนรับถูกไหมครับชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ ก็คือไม่ถึงรับนี้ แล้วมันมาสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ ยกตัวขึ้นไล่ชนต้าน อันนี้ก็จะดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่มันก็มีสิทธิ์ที่จะปิดแท่งเทียนอยู่แถวๆนี้ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านแล้วก็ทุบลงมาต่อแล้วมาสร้างจุดกลับตัวอยู่ข้างล่างนี่แหละ ในโซน 3,900 ถึง 4,000 เป็นไปได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันชน 4,000 ถ้าชนแล้ว sideway ก็ระวังเวลาทุบก็ทุบแรงเหมือนกัน หรือมันอาจจะชนแล้วทุบยาวไปเลย ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าชนแล้วมีคนทั้ง buy ทั้ง sell ในขณะเดียวกันกราฟก็จะ sideway เคลียร์คน buy เคลียร์คน sell พร้อมๆกันก่อน ถูกไหมครับ ถ้าคน buy เยอะก็จะทุบลงมาแล้วดึงไส้กลับ ถ้าตอนที่กดตัวลงมาชนแล้วมีคน sell เยอะก็อาจจะกดตัวลงมาชนแล้วมีคน sell เยอะปุ๊บก็กดตัวลงมาอีกหน่อยนึงแล้วก็ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วค่อยกดตัวลงมาใหม่แล้วก็ทุบลงในที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูเราดูพฤติกรรมจากในกราฟว่า ตอนที่มันมาชน 4,000 ทวนชนแล้วมันจะเคลียร์ฝั่งไหนมากกว่า ถ้าสมมุติว่ามันกดตัวลงมาแล้วมัน sideway sideway แล้วก็ยกตัวขึ้นแล้วก็กดตัวลงมา แล้วก็ยกตัวขึ้นแล้วก็กดตัวลงมา มันพยายามเคลียร์ volume ฝั่ง sell เข้าใจไหมครับ ยกตัวขึ้นเนี่ยแปลว่ามันมีคน sell อยู่ตรงเนี้ย follow sell sell breakout เพราะฉะนั้นการที่มันยกตัวขึ้นมันดึงไส้กลับมายกตัวขึ้นแล้วดึงไส้กลับมาเนี่ยคือมันพยายามที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วมันก็กดตัวลงมาทุกครั้งมันก็สะสม volume ฝั่ง buy แต่ยกตัวขึ้นเคลียร์ sell กดตัวลงมาสะสม volume ฝั่ง buy สุดท้ายแล้วพอมันสะสม volume ฝั่ง buy เยอะๆแล้วเคลียร์คน sell ไปเยอะๆปุ๊บครั้งสุดท้ายที่มันจะทุบลงมาเนี่ยปุ๊บมีคน buy อีกมากมากน้อยก็ช่าง มันก็จะทุบในที่สุด ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ากดตัวลงมาเนี่ยเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นมา แล้วจากนั้นเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นมาเนี่ยเคลียร์ไปเคลียร์มาแล้วสุดท้ายก็ สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้านปุ๊บย่อลงมาเราก็สามารถที่จะ buy ได้เลยเพราะอะไรครับ มันพยายามเคลียร์ volume ฝั่ง buy ไม่ให้คน buy follow buy แล้วทำท่าพยายามที่จะกดตัวลงมาตลอด แปลว่าคน buy ก็จะต้องถูกกดดันให้ cut ออกพอคน buy กดดันให้ cut ออกปุ๊บคน buy ไม่เล่นปุ๊บกราฟก็จะยกตัวขึ้นได้พอกราฟยกตัวขึ้นได้คน buy เริ่ม follow buy กราฟก็จะทุบลงมาใหม่เห็นไหม จริงแล้วพฤติกรรมกราฟมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมคนถ้าคนเล่นแบบไหนกราฟก็แค่เล่นตาม แต่กราฟไม่ได้เล่นตามคุณกราฟก็แค่เคลียร์คุณออกจากตลาด ถูกไหมครับคุณเล่น buy กราฟก็เคลียร์คุณนะฝั่ง buy คุณเล่น sell เยอะกราฟก็เคลียร์ฝั่ง sell เยอะแค่นั้นเองซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า ใครเล่นอะไรฝั่งไหนเยอะกว่าแต่แค่เรารู้ว่ามันมีพฤติกรรมที่มันทิ้ง ร่องรอยไว้ให้เราแล้วเรารู้ว่ามันพยายามเคลียร์ฝั่งไหนเราก็ไม่เล่นฝั่งนั้นหรือถ้าเราจะเล่น ถ้ามันพยายามที่จะกดตัวมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างเงี้ย ถ้ามันพยายามที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ใช่ไหม ปึ๊บ กดตัวมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ใช่ไหม ยกตัวขึ้น กดตัวลงมาเคลียร์หนึ่งรอบ จากนั้นยกตัวขึ้นกดตัวลงมาเคลียร์อีกหนึ่งรอบ ยกตัวขึ้น เคลียร์นี่คือเคลียร์ volume ฝั่ง buy ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมันจะมีสักแท่งหนึ่งที่ มันอาจจะเคลียร์ละเอียดยุบลงมาเลยยุบลงมาอย่างนี้เลย ถูกไหมครับคน buy ก็จะโดนละ โดนแล้วยับละ แล้วก็สร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy ยกกดตัวลงไม่ชนรับ ยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้าน ย่อลงมาไม่ชนรับเคลียร์ volume ฝั่ง buy อีก แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้าน ถูกไหมแล้วทีนี้พอมันไล่ชนต้านปุ๊บมันก็จะเริ่มมีคน sell ทีนี้ถ้ามันมาถึงชน 4,000 อีกรอบแล้วมีคน sell เยอะปุ๊บ กราฟมันก็จะทำอะไรครับ ไม่ใช่แค่ชนแล้วมันเบรกเลย ถูกไหม แต่ถ้ามันมีคน follow buy หรือ buy break out กราฟก็จะชนปุ๊บปุ๊บมีคน buy ใช่ไหมกดตรงมาเคลียร์อีกรอบเคลียร์ก่อน คน buy cut S คน buy SL ไปปุ๊บกราฟก็ยกตัวขึ้นต่อก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าตอนยกตัวขึ้นไม่มีคน buy กราฟจะไม่กลับมาเคลียร์ ถูกไหมครับถ้ายกตัวขึ้นมีแต่คน sell กราฟจะยกขึ้นยาวๆเลยแต่ถ้ามีคน buy ด้วยกราฟก็จะกลับมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนเพราะว่าคน follow buy เยอะอะกราฟกดตัวมาเคลียร์แล้วค่อยยกตัวขึ้นไปใหม่แต่ถ้าตอน ชน 4,000 ปุ๊บไม่มีคน buy เลยมีแต่คน sell สบายแล้วกราฟบินไปเลยทีเดียว แล้วไปเรื่อยๆเลย ถูกไหมครับ นี่แหละคือพฤติกรรมกราฟที่อยากจะบอกนะครับและอยากให้รู้อยากให้เล่นได้ ในความเป็นกราฟมันเล่นยากแต่มันเล่นได้เนาะ สำหรับ time frame day ก็ประมาณนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะทุบนะครับมีสิทธิ์ที่จะทุบแต่ใน time frame H4 สิ่งหนึ่งที่เราเห็นใน time frame H4 คืออะไรครับ time frame H4 นะครับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วของ time frame H4 คือ time frame H4 ได้สร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy 1แท่ง2แท่งเห็นไหมครับ ก็คือสร้างแนวรับสูงขึ้นแล้วนั่นเองแล้วทีนี้แท่งเนี้ยที่มันยกตัวขึ้นไปเนี่ยยกตัวขึ้นไปดันไม่ไปทำลายต้านที่มี ทีนี้เราจะต้องลุ้นว่าแท่งใหม่เนี่ยจะยกตัวขึ้นทำลายต้านไหมได้ในที่สุดถ้าทำลายต้านได้หรือไม่ได้ในที่สุด เพราะว่าอะไรครับการทำลายต้านได้หรือไม่ได้เนี่ยตอนนี้ขึ้นอยู่กับ H4 ว่า H4 จะทำแบบไหนเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะ ยกตัวขึ้นในแท่งใหม่แล้วไม่ทำลายต้านแล้วจากนั้นก็ทุบตาม day เลยก็เป็นไปได้ ถูกไหม H4 มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ คือเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ชนต้าน จากนั้นก็ค่อยไล่ค่อยๆไล่ทุบเลยชนรับ ถูกไหมครับ แล้วก็เด้ง แล้วก็ชนรับ แล้วก็เด้ง แล้วก็ทุบลงมาในที่สุด ทีนี้พอมันทุบลงมา มันก็อาจจะทุบลงมายาวๆเลยก็เป็นไปได้ หรือมันอาจจะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy จากตรงนี้เลย แล้วยกตัวขึ้นก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเห็นไหมครับ ถ้าจะเล่นตรงไหนเราก็ต้องดูให้ดีว่าเราจะเล่นตรงไหนแล้วมันปลอดภัย ถูกไหมอย่างถ้ามันทุบลงมาเนี่ยเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เราจะ buy ตรงนี้ก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ชนรับนี้แล้วมันดึงไส้กลับแล้วมันมาสร้าง price action การกลับตัวแล้วมันยกตัวขึ้นไปก่อน เพื่อที่จะยกตัวขึ้นไป เพื่อให้ day ยกตัวขึ้นไปทำไส้เคลียร์ถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็เป็นไปได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเวลาเราคาดการณ์เราคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วเราเล่นแบบล่วงหน้า ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไร อย่าง day มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นไปเคลียร์ใช่ไหมครับ ส่วน H4 อ่ะ H4 อ่ะ H4 อาจจะยกตัวขึ้นไปตามเทรนด์อีกสักแท่งหนึ่ง H4 อาจจะขึ้นไปตามเทรนด์อีกสักแท่งหนึ่งด้วยการที่ ชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้านย่อตัวลงไม่ถึงรับ แล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้านถูกไหมครับ ย่อลงมาไม่ถึงรับ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปเด้งที่ไส้ เท่ากับว่า day ก็เอาไส้มาเด้งถึงตรงนี้ละ จากนั้น H4 สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน ย่อลงมาทำลายรับ ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน แล้วก็ย่อลงมาทำลายรับ เท่ากับ day ก็คือยกตัวขึ้นมาทำไส้ถึงจุดนี้ แต่ H4 สร้าง price action การกลับตัวที่จุดนี้ แล้วก็ค่อยๆไล่กดตัวลงมาชนรับ ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านแล้วก็กดตัวลงมาชนรับแล้วทุบในที่สุดก็เป็นไปได้ เห็นไหมครับ เงื่อนไขการสร้างจุดกลับตัวของ time frame H4 เป็นแค่การยกตัวขึ้นมาทำไส้เคลียร์ของ time frame day เพราะฉะนั้น H4 ถ้าสร้างจุดกลับตัวตรงนี้ได้เลย แล้วมันยกตัวขึ้นไป เท่ากับว่า H4 ก็คือ price action การกลับตัวฝั่ง buy ที่มีระยะแค่สมมุติว่าเราตีตรงนี้ 4067 เท่ากับว่า price action การกลับตัวฝั่ง buy ของ H4 แท่งนี้มีระยะ 4067 ไปจนถึง high ไส้ตรงนี้ 4185 ก็มีระยะอยู่ประมาณสัก 12,000 12,000 จุด เห็นไหมครับ เราเห็นระยะแล้วว่าถ้า H4 เรา buy จากจุดนี้แล้วมันยกตัวขึ้นไปเคลียร์ไส้ day ถึงตรงนี้ แปลว่าตรงนี้ H4 มีระยะวิ่งได้ถึง 12,000 จุด ถูกไหมครับ เรามีระยะวิ่งถึง 12,000 จุด แปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำกำไรถึง 12,000 จุดในแท่งเดียว ไม่ในแท่งเดียวของ time frame day ก็ได้ แต่ในหลาย ๆ แท่งของ time frame H4 ก็ได้ เห็นไหมครับ มาสร้างจุดกลับตัวฝั่งตรงนี้ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปสร้างจุดกลับตัวสูงขึ้น สร้างแนวรับสูงขึ้น แล้วสุดท้ายแล้วไปเด้งที่ไส้ day ตรงนี้ แล้ว day ก็ยกตัวขึ้นไปทำไส้ถึงไส้นี้ แล้ว day ดึงไส้กลับ H4 ก็สร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงชนรับ สร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงชนรับ แล้วก็ทุบลงมาในที่สุด เห็นไหมครับ อันนี้คือเงื่อนไขการมองกราฟสอดคล้องกันให้ได้ ระหว่างหลาย ๆ time frame day H4 ถูกไหมครับ H1 M 30 M15 M5 เนี่ยคือการไล่ลงมา บางทีเราเล่น H1 เราก็ไปไล่ดูใน time frame เล็กใน 30 M15 M5 เขาทำอะไร ถูกไหมครับ จริงแล้วทุกอย่างมันสอดคล้องกันนะครับ แค่เราดูให้ออก เราดูให้ออกว่ามันจะทำยังไง เทรนระยะสั้นใน time frame เล็ก มันไปสอดคล้องกับ time frame ใหญ่ยกตัวขึ้นทำไส้หรือเปล่า กดตัวลงทำไส้หรือเปล่า ก็อย่าง H4 ตรงเนี้ย ถ้ามันจะสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ มันก็อาจจะเป็นจุดกลับตัวฝั่ง buy ที่จะให้ day ยกตัวขึ้นไปทำไส้ถึงไส้ day ตรงนี้ แล้วสุดท้ายแล้ว day ก็จะดึงไส้กลับ แต่ H4 ก็มาสร้าง PA sell ตรงนี้ price การกลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆกดตัวลง ส่วน day ก็ค่อยๆดึงไส้กลับ เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่คือการมองภาพรวมๆ แล้วก็มองภาพให้มันสอดคล้อง ให้มันเห็นภาพได้ชัดเจนแล้วเล่นได้อย่างชัดเจน เวลาเราเห็นภาพอย่างนี้ได้ขึ้นมาปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าเราควรเล่นยังไง เราควรรู้แล้วว่าถ้าเราจะไป sell เราจะ sell ตรงไหนได้ เราจะไม่ไป sell ที่ไส้นี้เลยก็ได้ เราจะรอให้มันกดตัวลงมาชนรับก่อน หรือสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ก่อน เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราค่อย sell เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเรายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเรา sell ถ้ามันไปชนต้านเราก็แค่รู้ว่าเราแพ้ แต่ถ้ายกตัวขึ้นมาไม่ชนต้านแล้วมันกดตัวลงมาไล่ชนรับทำลายรับปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราเริ่มละไม้ sell เราเริ่มทำกำไรได้ละแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆช้าๆยิ่งถ้ามัน sideway ลงเท่าไหร่ยิ่งดี sideway ลงไกลเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าอะไรครับ การ sideway สั้นๆแล้วทุบแปลว่ามันทุบลงมาเดี๋ยวมันจะสร้าง price การกลับตัวฝั่ง buy แล้วใช่ไหม แต่ถ้ามัน sideway นานๆเนี่ยแปลว่ามันลงได้เรื่อยๆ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 สมมติมันลงมา sideway ลงมาถึง 4,000 เนี่ยเวลามันทุบมันทุบมาต่ำกว่า 4,000 มาไกลอยู่ แต่ถ้ามัน sideway มาถึงแค่แบบประมาณสักแถวๆนี้ แล้วมันทุบลงมาแปลว่าจุดกลับตัวจะเริ่มสร้างที่ตรงนี้แล้วฝั่ง buy เห็นหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูกราฟก็ดูให้ละเอียดนะครับ ดูให้รอบคอบหลายๆ time frame เนี่ยสำคัญหมดเลย ไม่มี time frame ไหนสำคัญกว่า time frame ไหน แต่จำไว้ว่าทุก time frame สำคัญเหมือนกัน ถ้าคุณดูเป็น ถ้าคุณใช้เครื่องมือนี้ที่เขาเรียกว่า time frame ทุกๆ time frame เป็น คุณจะรู้เลยว่าทุก time frame มีนัยสำคัญในการบอกว่ากราฟจะไปไหนต่อ แล้วถ้าคุณรู้คุณจะไม่ไปไล่ buy คุณจะไม่ไปไล่ sell เลยนะครับ อยากให้ศึกษาไว้เยอะเนาะจริงๆแล้วสิ่งที่ผมสอนใน H4 เอาไปใช้กับ M5 M15 M30 H1 และใช้ได้หมด แค่คุณต้องเข้าใจ เพราะว่าจุดกลับตัวก็ต้องถูกสร้างในทุก time frame เหมือนกัน แต่แค่ time frame เล็กจุดกลับตัวจุดกลับตัวหนึ่งหรือเทรนฝั่ง buy ครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นเทรนที่แค่ระยะสั้นๆ มันอาจจะเป็นเทรนที่วิ่งได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง อย่าง M15 อาจจะวิ่งเป็นเทรนฝั่ง buy ได้ประมาณสัก 8 แท่ง 8 แท่งก็เท่ากับว่า 2 ชั่วโมงเอง 2 ชั่วโมงก็เท่ากับว่าอะไรครับ ก็เท่ากับว่าแท่ง H1 แค่ 2 แท่ง เห็นไหมแต่ M15 นี่วิ่งวิ่งเป็นฝั่ง buy ไปพักหนึ่งละสำหรับ M15 เพราะมัน 8 แท่งเลยถูกไหมครับ แต่ H1 วิ่งได้แค่ 2 แท่งเอง H4 ยังไม่ถึงแท่งเลย H4 แค่ครึ่งแท่ง เห็นไหมครับ แค่ครึ่งครึ่งหนึ่งของ H4 เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือ เราต้องเข้าใจความสอดคล้องของกราฟ เพื่อที่ว่าเวลาเราเล่นเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเล่นได้ตรงไหนเล่นไม่ได้ถูกไหมครับ เราเล่น time frame เล็กได้ครับ แต่เรื่องคุณเล่น time frame เล็กคุณต้องเข้าใจ time frame ใหญ่ด้วยว่า คุณเล่น time frame เล็กแล้วคุณไปสวน time frame ใหญ่แล้วสุดท้ายแล้วมันจะพาให้คุณแพ้หรือเปล่า ถูกไหมอย่าง time frame เล็กอย่างที่ผมบอก M15 8 แท่งเท่ากับ H1 1 2 แท่ง M15 12 แท่งเท่ากับ H1 3 แท่งอย่างนี้คุณก็ต้องรู้แล้วว่า ถ้า M15 8 12 แท่งเนี้ยแท่งที่ 2 แท่งที่ 1 กับแท่งที่ 2 สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy แล้วแท่งที่ 3 ย่อลงมาไม่ถึงรับคุณ buy แล้วมันวิ่งขึ้นไปได้อีกประมาณ 9 แท่ง ถูกไหมครับ อาจจะย่อบ้างวิ่งขึ้นบ้างย่อบ้างวิ่งขึ้นบ้าง ถ้ามันวิ่งขึ้นไปได้อีก 9 แท่งแปลว่า H1 ก็อาจจะยกตัวขึ้นอีก 9 แท่ง A อีกในแท่งที่ 2 ที่ 3 อาจจะยกตัวขึ้น แต่ประเด็นคือพอ H1 แท่งที่ 2 ที่ 3 มันยกตัวขึ้นใช่ไหม แท่งที่ 4 มันอาจจะเริ่มดึงไส้กลับกดตัวลง เพราะอะไรครับ Time Frame H4 อาจจะเริ่มดึงไส้กลับจากการ close position แบบที่ผมเคยบอก เห็นหรือยัง เท่ากับว่าถ้า Time Frame H4 จะดึงไส้กลับจากการ close position ในแท่งที่ 3 หรือแท่งที่ 4 ก็เป็นไปได้ถูกไหมครับของ Time Frame H1 แปลว่า Time Frame M15 ก็จะเริ่มมาสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell แล้ว ตอนแรกสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นได้ประมาณ 10 12 แท่ง ถูกไหมครับ 12 แท่งก็คือ 3 ชั่วโมง H1 แต่ไอ้4แท่งสุดท้ายเป็นแท่งที่ 10 16 แท่งเนี่ยของ Time Frame M15 มันอาจจะเป็นจุดกลับตัวที่ M15 เริ่มสร้างแล้ว เพราะว่า Time Frame H4 อาจจะเริ่มดึงไส้กลับแล้วก็ได้ เห็นหรือยัง อันนี้มันเป็นสิ่งที่อธิบายยากแต่ผมจะค่อยๆสอน ค่อยๆบอก เพราะว่ามันต้องใช้ความเข้าใจอย่างสูง แต่จริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุก time frame ทุก time frame ใหญ่ มันจะมี time frame เล็กที่ประกอบด้วยแท่งเล็กๆเล็กๆที่มันวิ่งอยู่ เป็นจุดกลับตัวบ้าง เป็นเทรนเล็กๆบ้างของ time frame เล็ก แล้วเราไปดูอ่ะ เราจะเห็น ถ้าเราใช้ตรงนี้ประกอบด้วยเราจะเห็นแล้วเราจะแม่นยำมากขึ้นว่าตรงไหนเราควร buy ตรงไหนไม่ควร buy อย่าง time frame H4 กดตัวลงมา คุณจะ buy มันก็ไม่ได้เป็นการ follow buy ใช่ไหม แต่ถ้าคุณไปดู M15 อ้าว M15 มันเป็นการ sideway ลง มันไม่ได้ทุบลงมา เราก็ไม่รีบที่จะ buy เพราะ M15 มัน sideway ลง แต่พอ M15 มีสักแท่งนี้มันกดตัวลงเป็นแท่งสวยๆเลยเนี่ย แล้วคุณ buy อ่ะสุดท้ายมันยกตัวขึ้นไปในแท่งใหม่สร้างจุดกลับตัวเห็นไหมคุณก็จะได้ไม้ที่ดี แต่ถ้าใน M15 คุณเห็นแล้วว่า time frame มัน M15 มันกำลังไล่ sideway ลง คุณจะไม่รีบที่จะ buy เลย เห็นหรือยังนะครับ เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆ อธิบายเนาะให้พวกคุณได้ทำความเข้าใจแล้วลองฝึกไปกับกราฟ แล้วทดลองด้วยตัวคุณเองนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถึงจะได้ความรู้ไปเยอะแค่ไหนก็ช่าง พวกคุณก็ต้องไปเก็บประสบการณ์ด้วยการที่ไปทดลองไปศึกษาไปเก็บสถิติในกราฟด้วยตัวพวกคุณเอง พวกคุณถึงจะเก่งขึ้น ความรู้อย่างเดียวมันไม่มากพอ มันต้องใช้ประสบการณ์ด้วย ซึ่งประสบการณ์ก็ต้องหาได้จากสนามจริงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายและท้ายสุดก็ไม่ over lot ไม่ overtrade นะครับ รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ